อ่านะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เป็น คลิปที่ผมจะเดินทางไปที่ จังหวัดกระบี่นะครับ อันนี้ผมก็มาถึงที่ อันนี้เขาเรียกว่าท่าเรือจิหลาดนะครับ อ่า นะครับ เราจะต้องมาขึ้นท่าเรือที่ตรงนี้นะครับ อ่า ค่าบริการต่อคนนะครับ ถ้ากรณีถ้าเป็น นักท่องเที่ยวก็ จะ เสียค่าบริการประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนในพื้นที่ก็จะประมาณ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าเป็นเคสที่ประมาณว่าเออเข้าไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราเป็นนักท่องเที่ยวเราก็ เออ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อคน นะครับผมอ่ะ อันนี้ก็เป็นเรือของเรานะครับนะครับ เป็นเรือยูริปนะครับอ่า นะครับ ก็จะออกประมาณรอบ สิบโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ข้างบนเรือมีแต่ฝรั่งเต็มเลยนะครับ <laughs> อ่า นี่ก็อยู่กลางทะเลแล้วนะครับ เรือพาออกมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ทุกคนนะครับ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ รอบล้อมไปด้วย ทะเล นะครับ แล้วก็ภูเขา นะครับ เห็นไหมฮะ มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับ หน้านะครับ เกาะพีพีดอนก็อยู่ข้างหน้านะครับ เห็นไหมเงาเมื่อกี้นะครับ อืม ก็ เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะขี่เรือประมาณสองชั่วโมงนะครับ โดยประมาณนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับ ห่างประมาณเกือบสี่สิบกิโลแล้วนะเห็นมองเห็น เขาอย่างนั้นนะ นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มองเห็นน่ะไอตัวนะตัวข้างหน้าน่ะเป็นเกาะพีพีนั่นแหละครับ แต่ว่า สี่สิบกิโลเลยนั่นน่ะ นั่นนะครับ ที่ผมซูมเข้าไปเห็นไหมฮะนั่นนะครับ เนี่ยเห็นอย่างเงี้ย ใช้เวลาขี่เป็นชั่วโมงนั่นนะครับ ไม่ถึงง่ายนั่นน่ะ เหมือนจะถึงแต่ว่าก็ไม่ถึงทักทีนั่นน่ะนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามา ถึงเกาะแล้วนะครับ อยู่รอบๆเกาะแล้วทุกคนนะครับ เห็นไหม น้ำทะเลก็เป็นสีฟ้างามดีหรือเปล่าเห็นไหมฮะ น้ำทะเลเริ่มเป็นสีฟ้าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่า นี่ก็ เราก็กำลังจะ เดี๋ยวเข้าไปที่อ่า เอ่อ อ่าว เขาเรียกอะไรล่ะ อ่าวต้นไทรนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น อ่าวต้นไทรนะครับ ตรงนั้นก็จะมีท่าเทียบเรือนะทุกคนนะครับ อ่า เห็นไหมฮะนี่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 มี เรือเร็วด้วยนะครับจริงๆ มันมีเรือมาจากสองฝั่งนะครับอันนี้นะครับ มีมาจากฝั่งกระบี่นะครับแล้วก็มาจากฝั่งภูเก็ตนะครับเขาก็จะมาฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งผมมาจากฝั่งกระบี่ก็ต้องมาทางนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ก็มาถึงห้องพักกันแล้วนะครับเห็นไหมนี่ห้องพักที่ผมจองนะครับอันนี้ราคาพันห้าร้อยนะครับอันนี้เป็นโรงแรม ชาวเกาะนะครับจองช่วง low season นะครับก็ราคาก็จะประมาณนี้นะครับอ่า ในนี้ก็จะมีตัวนะครับอ่ามีระเบียงนะครับข้างนอกก็จะมีที่สูบบุหรี่นะทุกคนนะ มีที่สูบบุหรี่นะครับอ่าแล้วก็ ก็จะมีห้องน้ำนะครับโดยแบ่งแยกเป็น อันนี้เป็นห้องส้วมนะครับอ่าห้อง ห้องส้วมนะครับแล้วก็จะมีห้องอาบน้ำนะครับอ่า มีแบบปรับน้ำอุ่นน้ำเย็นได้อันนี้ที่แปรงฟันนะครับ เห็นไหมฮะอ่านี่เห็นไหมมีร่มให้ด้วยนะครับ เผื่ออยากใช้นะครับวันนั้นก็ฝนตกด้วยนะครับ นี่เห็นไหมบรรยากาศห้องก็ใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับก็คุ้มราคาอยู่นะผมว่านะครับห้องใหญ่พอสมควรนะครับเป็นระบบคีย์การ์ดนะครับทุกคน สวยอยู่นะครับ ก็คุ้มค่าผมว่าคุ้มราคานะ ราคาพันห้าก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะ นี่นะครับทีนี้ก็จะเป็นมาดูอาหารกันนะทุกคนนะครับตัวนี้เป็นแกงเขียวหวานนะ นะครับอันนี้มาหากินข้าวนะครับเป็นแกงเขียวหวานนะครับข้างหน้าผมนะเป็นผัดสตอนะครับ ผัดกุ้งใส่สตอนะครับแกงเขียวหวานนี่อร่อยมากนะครับอร่อยมาก เข้มข้นมากนะครับเคฟร้านนี้แบบอร่อยมากผมบอกตรงเลยนะครับไม่แปลกใจนะทำไมฝรั่งติดใจกัน นะครับ มันสุดยอดเห็นไหมผมทำปากหมูเลยเห็นไหมฮะ รสชาติคือมันสุดยอดจริงๆนะครับตัวนี้ นะฮะ เข้มข้นราคาก็สองร้อยห้าสิบบาทต่อถ้วยนะครับอ่า สองร้อยห้าสิบบาทต่อถ้วยนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับ อ่ะ เมนูต่อไปอันนี้เขาเรียกว่า อะไรทะเลวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน เออ มันก็ทะเลทะเลอะไรอยู่ในมะพร้าวนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าเออห่อหมกทะเลเออ โอ้ยหลงสนแล้วนะครับมันคือห่อหมกทะเลนะครับตัวนี้ก็ สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับคุ้มค่าอยู่เหมือนกันนะครับรสชาตินะครับอารมณ์เหมือนกินที่ภัตตาคารเลยผมว่าเชฟเขามีฝีมือมากเลยนะ สุดยอดอร่อยทุกอย่างนะร้านเนี้ย วันนั้นหมดกันไปก็เฉพาะอาหารเนี่ยก็ประมาณพันสองนะครับ คือผมว่าเออถ้าบนเกาะราคาเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่าทีนี้ก็ พากันขึ้นมาดูวิวนะครับอันนี้เขาเรียกว่า viewpoint สองนะครับทุกคนนะครับตรงนี้เขาเรียกว่า viewpoint สองนะครับจะต้อง เดินขึ้นมานะครับบนบันไดหลายขั้นอยู่นะครับเหมือนเหมือนกันนะครับเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับเหนื่อยหอบแหกเลยแหละนะครับ อ่าก็จะเป็นมาดูวิวพระอาทิตย์ตกนะทุกคนเห็นไหมนะนะครับนั่นพระอาทิตย์ก็จะตกนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิวของเกาะพีพีกันนะครับเห็นไหมฮะ นี่น้ำทะเลสีฟ้านะครับเป็นธรรมชาตินะครับสีสวยแบบนี้เลยนะ นะครับเออนะครับ ก็ เห็นไหมครับ ผมก็ เนี่ยนะครับถ่ายซูมให้ดูนะครับ นะครับถ่ายให้ดู สภาพนะครับเห็นไหมฮะมีแต่ฝรั่งทั้งนั้นเลยนะครับนะ นะครับมีแต่ฝรั่งทั้งนั้นนะครับอยู่บนนี้นะครับมีคนไทยอยู่สองคน นะครับ มีผมกับน้องนั่นแหละสองคน นะครับ อ่ะนะครับภารกิจของวันนี้ก็จบแล้วนะครับอ่ะมาดูวันต่อไปของผมนะครับอันนี้เราก็ กำลังขึ้นเรือนะครับเพื่อที่จะไป ดู เกาะพีพีลีนะครับพีพีเนี่ยจะมีสองส่วนก็คือพีพีดอนแล้วก็พีพีลีนะครับ อันนี้ก็จะไปที่เกาะพีพีลีนะครับจะไปที่ อ่า อ่าวปิเลลากูนนะครับอ่าวมายามันปิดนะครับอ่า แต่อันนี้เป็นแต่นี่เขาก็เลยลุงเขาก็เลยมาแวะจอดที่ ถ้ำรังนกให้อยู่นะครับอันนี้เป็นถ้ำเขาเรียกว่าถ้ำรังนกกันนั่นแหละนะครับที่เขาแบบไป หารังนกนางแอ่นนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าชื่อภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไรนะครับแต่เขาเรียกว่าเป็นถ้ำรังนกนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าจะมีรังนกนางแอ่นอยู่ในนั้นด้วยนะครับ อ่านะครับสีน้ำทะเลเป็นไงสวยไหมทุกคนนะครับสุดยอดไหม อันนี้เขาเรียกว่าถ้ำรังนกนะครับ ลุงเขามาจอดให้ดู นะครับมันจะเป็นทางผ่านก่อนที่จะเข้าไปในเกาะ นะครับในเกาะพีพีเลนะครับในอ่าวมายานั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้ก็จะเข้าไปในอ่าวมายาละนี่นะครับนี่เห็นไหมเออไม่ใช่อ่าวมายาขอโทษนะครับปิเลลากูนพูดผิด นะครับเรากำลังเข้าไปที่ปิเลลากูนแล้วนะครับนี่อันนี้ในในอ่าวปิเลลากูนนะเนี่ยนะครับทุกคนเห็นไหมน้ำใสมากนะครับ ใสจริงๆนะครับสวยงามมากนะครับ นะครับโอ้โหอยากอยากให้มาจริงๆนะครับทุกคนนะครับคุ้มค่าจริงๆนะดูดิ น้ำใสอย่างนี้เลยนะครับเป็นไงครับ โอ้แดดออกนี่สุดยอดเลยถ่ายออกมานี่สวยอย่างนี้เลยนะครับน้ำใสมากนะครับ อ่ะผมก็ไม่พลาดที่จะลงไปลอยแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ผมก็จะลอยต่างแต่งต่างแต่งนี้นะครับ <laughs> เป็นไงฮะเออนะครับบรรยากาศมันดีมากวันนี้แดดออกนะครับน้ำทะเลใสมากเห็นไหมใสจนเห็นกางเกงผมหมดเลยนะครับ นะครับแต่หน้าคน หน้าคนไปนี่ดำนะ นะครับ ตากแดดนะครับทาครีมกันแดดแล้วก็แล้วนะครับมันก็ยังดำอยู่นะครับ นี่นะครับน้ำใสมากนะครับ ไม่แปลกใจหรอกทำไมฝรั่งถึงอยากจะมาเที่ยวที่นี่กันนะครับมันโอ้โหมันสวยจริงๆนะครับ เขาถึงแบบบินมาไกลๆกันจริงๆนะครับสวยจริงนะครับ อ่ะ ต่อไปลุงเขาก็เลยพาขี่ไปที่ อีกตรงที่หนึ่งนะครับมันจะเป็นแบบว่า อ๋ออันนี้ อันนี้ยังไม่ไปนี่หว่า ยังไม่ไปอ่าพอดี ถ่ายรอบๆอยู่นะครับตอนนี้นะครับยังไม่ไปนะครับอ่าเดี๋ยวสักหน่อยก็จะ ลุงเขาจะพาขี่ไปที่ ตรงที่เขาดำน้ำนะครับเขาจะมีแบบว่า อ่าเป็นทุ่นลอยอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวสักหน่อยก็จะเป็น อ่าตำแหน่งที่ให้ลอยดำน้ำนะเดี๋ยวสักหน่อยลุงเขาก็จะขับเรือไปนะครับอันนี้ผม เป็นภาพวิวที่ผมถ่ายอยู่นะครับอ่ะ นี่นะครับเห็นไหมตรงที่ไปลงดำน้ำกันเห็นไหมมันจะมีหินอยู่ใต้นะครับ แล้วก็จะมีพวกปลาเล็กปลาน้อยนะครับสามารถส่องมองเห็นได้เลยนั่นนะครับ แต่ผมอ่ะใช้ไออุปกรณ์ดำน้ำไอแบบนั้นนะไม่เป็นนะครับพอลงไปปุ๊บมันก็โดน อะไรไม่รู้ไอน้ำทะเลน่ะเข้าปากนะครับโอ้โหแล้วมันก็เค็มมากนะครับ ถือว่าเป็นความฝันที่เลวร้ายของผมอยู่พอสมควรนะครับ นะครับเห็นไหมมันใสอย่างนี้เลยนะครับ นี่มันใสอย่างนี้เลยนะครับเสียดายที่ไม่ได้ถอดเอากล้อง เอารูปใน GoPro มาลงนะครับอันนี้เป็นถ่ายด้วย iPhone นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับก็ หลังจากนั้นก็ข้ามมาที่ถ้ำลิงไปเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ถ้ำลิงอันนี้เขาเรียกว่าเอ่ออ่าวลิงนะครับอ่าเราก็มาถึงที่ หาดลิงเออหาดลิงหรืออ่าวลิงนี่แหละอ่ะหาดลิงนะครับมันก็จะมีพวกลิง ตัวเล็กๆน้อยๆอยู่อย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะนะครับ ลิงเล็กลิงน้อยนะครับ นั่งกันอยู่อย่างนี้นะครับแต่เขาเขาบอกอย่าไปให้อาหารมันนะครับเดี๋ยวมันจะวิ่งมากัดเรานะครับ มันมีเคสที่แบบนักท่องเที่ยวโยนอาหารให้มันแล้วมันก็วิ่งมาจะไล่กัดนะครับฉากเนี้ยที่เขาอนอัวกันอยู่เนี่ยนะครับ พอดีผมไปเห็นเหตุการณ์พอดีมันก็จะมีลิง ลิงเล็กลิงน้อยเนี่ยอยู่กันตรงนี้แหละ นะครับ ก็ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะครับอ่ะหลังจากนั้นเราก็จะ ขี่เรือกลับที่พักนะครับทุกคนนะครับ ขี่เรือกลับที่พักกันแล้วนะครับ นะครับก็จะกลับไปที่ หาดต้นไทรเหมือนเดิมนะครับ กลับไปที่หาดต้นไทรนะครับ นะครับน้ำทะเลใสดีไหมทุกคนนะครับ เราก็จะกลับไปที่หาดต้นไทรนะครับเพื่อทำการพักผ่อนนะครับ อ่านะครับทุกคนนะครับ บรรยากาศน้ำทะเลใสๆแบบอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะ เออนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนะครับอ่าวันนี้นะครับ ผมอ่อนตาพาแซบนะครับก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับช่องอ่อนตาพาแซบ